จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
เก่งวางได้นะพี่
เฮ้ยข้างในเบียงเกิด
กล่องเสาตัวหนึ่งใต้เบียงตัวหนึ่ง
ใต้เบียงเลยเหรอ
บนตัวหนึ่งบนตัวหนึ่ง ตายตายซากตาย
ไม่รู้ล่างเลยล่างเกิดเกิดเงิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โหมีดรอเลยเหรอ <laughs>
บนวางแฟด กลางตัดสไนตัดขึ้นเบียง กลางสอง
บนออก
ล่างหนึ่งตัว เอาดิเข้ามาดิล่างตัวเนี้ย อ้าว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาไม่ทัน ข้างบนเลยข้างบนเลย
แซบซากพี่เก่งแซบซาก
วางวางบอลวางบอล
แซบซากนะ พี่เก่งตัวนี้พี่
หมดเวลาเรียบร้อยแล้วทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ปาแสงเข้าเนินเกิดให้ลูกหนึ่งดิ
ลองไปให้
โอ้ยโดนแสง
แฟด
เข้าได้อยู่
พี่เก่งกลางมาตัวนึง เจอเจอ
มาละ
ล่างล่างล่าง
ล็อกเป้าชัวร์
เบียงเกิดซากเบียงเกิดซาก ตายตายซากตาย
ล่าง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แต่ได้ลูกนึงพี่
เอาไม่มีใครออกกลางเลยเอากลางไม่มีเลย
ล่างสาม สองสไนบนนายสไนบน ตาย อันนี้เล่นเกิดมันอ่ะยูเกิดมัน บนบนบน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แปดลูกไม้
เอ้ยโดนแสงว่ะ เก่งหน้าพี่เก่งตัวนึง
มีตัวหนึ่งเก่ง
ไปแล้วไปแล้วแฟดแฟดแฟดสองลูก
ไปแฟดแฟด
ซากซากตอนนี้ซากซ้ายมือไปซ้ายมือไปซ้ายมือ ไม่ซากได้ไงวะงงว่ะ
เกิดเกิด
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปเปรี้ยวล่างดีกว่า
อุ้ยสไนบน บนตายตัวสไนบนเสาอะ เลยอะ เอาว่าแฟดให้ แฟดไปลูกนึง แฟดลูกนึง
มัน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
แฟดลูกนึง
ได้เบียงแล้ว
เฮ้ยเอิร์ธบอก
มีล่างนั่นได้ยินเสียงล่างตัวนึง ตัวนี้ก็ล่างอีกอะเนี่ย
นายปลาเป็นปะ
ล่างล่าง
ฮะ
เฮ้ยอยู่นี่
ทีม
เราเอง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ขอชนะ
ตัดแล้วพี่ ไม่
กลางสามกลางสาม
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
บนเงียบเลยอะ
โอ้ยใครแฟนวะเนี่ย
บนบนตอนนี้ สร้างอะ บ่อบ่อ ซาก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 
รายงานตัวในกลุ่มด้วย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รายงานตัวในกลุ่มด้วย